สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ เมนูจวดเมนูจาดมาฝากพี่น้อง ตำเหลาปูม้าครับ ปูม้าสดๆเลยพี่น้องได้มาใหม่ๆ มาล้างเสียโซดา แล้วก็ตำแบบจวดจาดเลยพี่น้อง มาบ่หลาย โอ้ย บ่หลายยายห่างพี่น้องมามามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ฮะต้องเตรียมแนวแก้เผ็ดนำเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตำเหลาปูม้าปูม้าสดๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนื้อเบิ่งกล้ามพี่น้อง เนื้อใสๆสดๆเลยพี่น้องเอ้ยไป คำแรก หวาน โอ้ จวดขนาดพี่น้อง น้ำตำเฮาเด็ดครับพี่น้องมื้อนี้ หวาน เบิ่งกล้ามนี่พี่น้อง โอ้ กรรเชียงใหญ่ๆเลยครับ กรรเชียงใหญ่ๆ กล้ามใหญ่ๆพี่น้อง มา จุ่มน้ำตำ ปูม้าสดๆ โอ้ สุดยอดเลยครับ จวดขนาดพี่น้อง หวานจ้วย มาพี่น้อง โตครับ จุ่มปูดเข้าไป หวาน โอ้ เนื้อปูหวานคักพี่น้อง มาซดน้ำตำเบิ่งพี่น้องมา น้ำตำ โอ้ แซ่บ ปูม้าราดน้ำตำแซ่บๆ โอ้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินก็ติดตามกันไว้ครับ แซ่บๆนำกันกับ chanchaonchim พี่น้อง มื้อนี้ขอตัวไปก่อน แซ่บหลาย จวดหลาย แซ่บเสยพี่น้อง